สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับตีลาลีครับอาตีพี่ติ
สวัสดีครับ
ครับพี่ตีมานั่งตรงนี้เลยครับแม่มานั่งตรงนี้ ญาติตั้งกล้องลำบาก มาพี่ตีลาลีนั่งเลยครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับแม่นั่งนี้
ป้าไม่ออกมา
โอ้โหป้าตีลาลีมาแล้วโธ่
bye bye FC ก่อนบอกดีขึ้นแล้วครับ
วันนี้เก่งมากเลยตีลาลีวันนี้
บอกเขา
สวัสดี FC ครับ
FC กันครับ วันนี้เดินมาเองด้วยไม่ต้องมีใครพยุงเลย
ขอบคุณนะครับ
คนนั่งกันห่าง
บอกขอบคุณนะครับก่อนบอกยกมือไหว้ขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
วันนี้เก่งมากเลยตีลาลี ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ตีลาลีทักคุณรัตนายังเนี่ย
ทักป้ารัตนายัง ทักจับมือป้ารัตนาหน่อย
เอ
โอเค
บอกพระอวยพรอย่างมากมายมหาศาลนะ
อมาแบบเป็นมิตรหน่อยวันนี้
เป็นความจริงนะ
นานๆจะเจอช็อตนี้สักที
ป้าอย่าไปดึงแค่น้อง
โอ้โหไม่ได้ดึงอะไรฉันรู้ดี
อ้าวอ้าว
ดึงทำไม
เอออ้าว เอออ้าว
ปากพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนดก็เกิดขึ้นหมด
อย่าดึงสิน้องยังไม่หายดีอะ
เอาป้าไปดึงตีเหรอ
ไปดึง
โอ้เจ๊ไม่ได้ดึงอย่างนั้นเลยรู้อะไรดีนะ
ก็พี่แบมเขาบอกมาเนี่ย
เอาลองถามตีเนี่ย
ก็ปากเขาพูดนะแน่เดี๋ยวพระก็จะจัดสรร
ดึงเปล่า ป้ารัตนาดึงน้องป่ะ
ดึงเปล่า
โอ้ย
ดึงเปล่าลูก
จับมือกันมะ
จับขึ้นอย่างนี้วางอย่างนี้
อ๋อ เออวันนี้จับ
ปากอย่างนี้เดี๋ยวพระ
มาดีมานี้มาดี
จะสร้างสรรค์จัดการโดยปริยาย
อย่าเข้าไปหยิกเขาป้า
อ้าว
จริงๆเลยครับ
จริงเลยครับ
บอกตีจะได้กลับบ้านแล้วนะครับบอก FC ก่อน
เจ๊เป็นคนดีหนูจะสวดให้เยอะๆนะ
ป้าอย่าเข้าไปหยิกเขาไปกระซิบกระซาบอะไรนะ
นี่เลย
ไม่ต้องมาพูดเลยเดี๋ยวพระก็จัดสรรโดยอัตโนมัติเจ๊จุก
บีบเลย
อ๋อบีบเลย
เจ้าหนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
อ้าว ไอ้ตีมันว่าป้ารัตนาบีบมันเลย
โอ้ไม่ได้บีบเลย
เหรอ
อ๋อไม่ได้บีบอ๋อจับ
บีบตีนเลย
<laughs> เอาไงแน่บีบหรือว่าจับ
บีบหรือว่าจับ
เออบีบหรือจับตีเอาไง
บีบตีนเลย
บีบจริงเลยวันนี้ตีเก่งมากเดินมาเองไม่ต้องมายุงแข็งแรงขึ้นแล้ววันนี้
จะได้กลับบ้านแล้วครับบอก
จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมตี ตีจะเอาป้านันนาไปเที่ยวบ้านไหม
เอาป้ารัตนาไปบ้านเราไหม
ไปเที่ยวไหมไปเที่ยวบ้านอ่ะ
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ
กลัวไปลักของเขาที
อ้าวอ้าว
โอ้ย
พอรักของที่สุดเลย
ปากอย่างนี้นะ พระ
โอ้รักของที่สุดเลย
รู้ดีเลยตำรวจรู้
กลัวไปรักไอ้เหลืองเหรอ
แหม
ดี เจ๊จุกเจ้าวัฒนาดาในมาโนรัตนา
กลัวไปรักไอ้เหลืองเหรอ
ใช่ที่สุดเล
วัฒนาใสลุง
ย
เหรอเออป้าก็บอกพี่แบมไปสิว่าเราอ่ะไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นบ้านเรามีฐานะ บอกเขาไปสิ
เรื่องจริงค่ะ
เออ
ขายของบ้านเต็มเลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องคุยนะเดี๋ยวเหนื่อย
คนก็ค้านไม่ใช่คน <laughs>
รัตนาห่อเล
ในบ้านหมอแต่
เออเออเอา
ทำเสียงให้มันดีๆสิลูกไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธ
เออ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้น
วันนี้ดีกันแล้วไม่ต้องโกรธ
แล้วป้าเมื่อไหร่กลับปฏิจะกลับแล้วป้าเมื่อไหร่กลับ
กลับไหน
กลับบ้าน
สิงห์บุรีไง
โอ้
โอ้ยบ้านฉันชีวิตจริงอยู่นี่
ย
อ้าวเป็นไงพี่แบม
จะ
พระสร้างสรรค์เดี๋ยวก็จัดการโดยอัตโนมัติ
ตั้งนาแสนนานเลยครับ
นี่นี่นี่เจ้าของบ้านอยู่นี่
อ้าว
เงยหน้าดิป้า
เจ๊
เออ
อ๋อเจ้าของบ้านนะอ๋อ
ไม่ต้องสอนอะไรนะ
มานั่งก้มหน้าหลับหู
เจ้าของบ้านเลย
เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาก็
หลับตาอยู่นั่นแหละ
เจ้าของบ้านตีขอบคุณเจ้าของบ้านก่อนเนี่ย
บังเกิดขึ้นหมด
นี่
เจ้าของ
เจ๊
ก็เจ้าของบ้าน
บ้าน
ไม่ต้องหรอกนะ
นะ
เจ้าของบ้านด่าจริงๆเลยครับ
บ้านไหนจริงเลยครับเออเออเออ
เจ้าของบ้านได้จริงๆลูกบ้านเลยต้องหนีเลย
เออ
จริงๆเลยครับ
อืม ป้าเอ้ย
bye bye ป้ารัตนาเลยเราจะกลับบ้าน bye bye เดี๋ยวรอยาก่อนนะเดี๋ยวรอยาได้ยาแล้วกลับบ้านแล้วบอกเขา
อืม
ขอพระคุ้มครองอย่างเต็มที่นะคะ
พระคุ้มครองเต็มที่
สาธุตีพระคุ้มครองละสาธุ
โอ้โห พระคุ้มครองหนูตั้งนานนะครับ
เออ ป้าบอกพี่แบงเข้าไปเลยว่าเราในบ้านเรา
จ้าจ้า
ให้กลับสิงห์บุรีอะไรอ่ะเออ
ศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
โอ้ยนะ
<laughs>
เรียนแบบอีสาน
เอออย่าด่าพี่ลูก
เออไม่เอาไม่ด่า
อย่าด่าลูกอย่าด่า
ไม่ได้อารมณ์เสียอีกแล้วขี้มาอารมณ์ดีอยู่อารมณ์เสียอีกแหละ
อย่าด่าอย่าด่า ด่าไม่ได้ลูก
ป้ารัตนาแกไปหยิกไอ้ตีดาเขาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนอนขึ้น
อ้าวป้าไปหยิกหลานเหรอ
ไม่ได้หยิกเลยพูดกันอย่างนี้นะพี่โนดก็รู้เรื่องหมดเลยคุยกับตำรวจเยอะเลยตำรวจเขาบอกดำเนินการถือปืนกันนะ
อืม
แกท่องได้คล่องเลยนะไม่ติดเลย
ก็พี่น้องเขาไงเขาจำแต่พี่น้องอย่างเดียวคนอื่นเขาไม่จำหรอก
วัน
พวกเรายังไม่จำเลย เขาเอาแต่พี่น้องเขาอย่างเดียว
เงยหน้าเงยตาได้อ่ะ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้า ตีเงยหน้าขึ้นเออ
ทำไมป้า แบมเขาบอกป้าทำตังร่วงกันเหรอถึงได้ก้มแต่มองหาตังเหรอ
ไม่ต้องพูดอะไรนะ
เออ
ดิฉันชีวิต
หาเศษ
พี่แบม
จริงรู้
ตังคร
เขาบอกมาเนี่ยเขาบอั
ดีๆ
บ
กตังเขาหายในร้านเขาเนี่ย
เดี๋ยวบ้านฉันก็เกิดขึ้นกันหมด
แล้วป้าเอาไปหรือเปล่า
ไม่เคยหยิบอะไรมักง่ายอย่างนั้นนะ
เออก็บอกเขาสิบอกเขาดีๆ
เดี๋ยวพระสงฆ์เขาคุยกับตำรวจเยอะเลย
เออบอกเขาดีๆว่าเราไม่ได้เอาไป
ดีเลยครับ
ใส่ลุงกับจิ๊กก็จะมากันโดยอัตโนมัติหมด
อืมตังเขาหายอ่ะเขาก็จะเขาเห็นป้านั่งอยู่ตรง
ชีวิตจริงอ่ะพระสงฆ์บอกเกิดขึ้น
หน้าตังจริงๆเลยคร
นี้อ่ะ เอัออยู่หน้าบ้านมีใครนั่งล่ะเขาไปกัน
บ
ศักนิรัตดาวาสนาดาในมาโนรัตนา
หมดแล้ว มาอีกแล้ว
หน้าบ้านหมอปลาจริงๆเลย
วัฒนาใส่ลุง
ขายลูกใครตี
นี่หน้าบ้านหมอปลา
ใช่หน้าบ้านหมอปลามีรัตนานั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
ครับ
เออแล้วใครรักตังค์อะตี
แล้วใครละตังไปอ่ะตี
รัตนาครับ
ตังอะไรอ่ะ
เนี่ย ตังพี่แบมเขาหายเนี่ยในร้านเนี่ย
พูดกันไปเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็มาโดยอัตโนมัติ
เราเอาหรือไม่เอาก็พูดกันดีๆบอกเขาดีๆ
เอ้ยดิฉันไม่เคยหยิบอย่างนี้นะ
ไม่เอาโอ
ดิฉันน่ะเป็นพยาบาลรัตนาหิอเล
้เอาจร งๆ ขโม
น้องเจ๊จุกยุวสนาดาในมโนด
ย
อือหืออือหือขโมยเลยเหรอรัตนาขโมยเลยใช่ไหม เอาป้าทำไมให้ตีมันเห็นน่ะตีมันเห็นว่าป้าขโมยน่ะ
เยอะแยะมากมายเลย
แต่งเรื่องกันไปเดี๋ยวพระก็จัดสรรโดยอัตโนมัติ
มีเสียงลากแล้วนะเสียงลากเนี่ย
จริงนะเดี๋ยวมากันเต็มที่หมดบ้านช่อง
สี่ห้าใบ
เป็นอะไรเหรอพี่แบมแล้วเปิดกล้องดูก็รู้
แบบ
นั่นน่ะสี่ยังบอกว่า4-5 ใบเลยเอาตังไป 4-5 ใบเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะตีมันเห็นน่ะป้า
เจ๊ทำไมนี่พูดกันอย่างนี้นะ
เออเออเออเจ๊
เรารัตนาหอเลเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจใส่ลุงจิ๊ดรู้เรื่องกันหมดเลยกำลังนาง
เออ ป้าถามได้ป้ามีน้องสาวแบบนี้เหรอ
มากับ
ป้า
แล้วน้องสาวเป็นเนี้ย
พนักงาน
เออ
ใคร
เออ
น้องสาวป้ารัตนาใครอะอ้าวแล้วท่องใครอะเมื่อกี้เนี่ย
เออ เออ
โอ้ยน้องสาวที่แท้จริงไง
เออ
เหรอชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ไหม
ใส่ลุงกับจิ๊ด
เหรอ
อืม
อะไรลุงกะทิไม่มีจริงคร
จากนินรัตดาวัฒนาดาในมา
เอาอีกแล้ว
ับ
โนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์เสกที่วัดแล้ว
เออ อืม
เหรอตายแล้วตายแล้วติฮะพระเขาเสกนี่ก็ตายแล้วติ
เขา รู้วิธีหมด ไม่ได้ตายหรอก
อ้าวแล้ว
อ้าว
ชีวิตเป็น
พระเสกได้ไง
ตาตั้งนานแล้วครับ
ความยั่งยืน
อืม
ทุกอย่างซิสเตอร์กับพระสงฆ์กวักมือเรียกเราตลอดชีวิต
ตายตั้งนานนะครับ
เขาพูดมีสองอย่างนะซิสเตอร์กับพระ ตอนแรกเราคิดว่าอันนี้แต่เดี๋ยวเขามีสองอย่างนะ ไม่ใช่ซิสเตอร์กับพระคนเดียวกันคนละคนนะ
ซิสเตอร์ผู้หญิงพระผู้ชาย
เออ เขาพูดซิสเตอร์กับพระ
พ่อไงพ่อหลวงพ่อไง
ใช่ที่เราไปเห็นน่ะ
บาทหลวงบาทหลวง
ซิสเตอร์เราก็เห็นอยู่แต่นี่ว่า
เจ๊ก็พูดถูกต้อง
เออเขาพูดเนี่ยหญิงกับชาย
ฉันก็คนคิด
ดีแล้วล่ะ หนู
เราก็คิดเหมือนกันคิดมากเราอะ
ฉันคิดรักตังค์เนี่ย
ไม่ใช่คิดมากอย่างที่พูดนะ
เว้ย
ไม่ป้าคิดตังไงย่าคิดมาก
คนคิด กันแต่สิคร
เชื่อ
อยู่กับป้าโคตรคิดมากเลยอะ
ับ
ป้
บ้านเราเรียบร้อย
เหรอ
ารัตนา
พระสงฆ์พูด
ป้า
เสกนิสาแล้วพูด
คนกินอะไรคร
อืมั
บ
คิดจะรักตังค์เหรอดิ
ใคร
ป้ารัตนา
โอ้ยใจเราไม่ใช่ จิตใจต่ำอย่างนั้นเลยนะ
เหรออ๋อ
บ้านเราตระกูลดีทั้งบ้านใส่ลุงกระจิตเนี่ยนะตำรวจเดี๋ยวมากันเต็มละ
อืม
เขาเลยเอาป้ารัตนามาทิ้งไว้นี่เลย
อืม
ไม่ใช่ละชีวิตอันนี้คือความฝันเรา
กินเสียงนะคร
พระสงฆ์พูดหมดเลยัเขาบันดาลออกหมด
บ
บ้านเป็นยังไงรู้เรื่องหมด
บอกแล้วว่าให้เลือกเบอร์30ไม่เลือกกันเป็นไงแต่โทษ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นหมด
บอกให้เลือกเบอร์ 30 เป็นไหม หวยออก03เป็นไง เออบอกให้เลือกเบอร์30ไม่เลือกเบอร์30กันเนี่ยเห็นไหม
ป้าจะก้มหน้าทำไม หาตังค์นะ
เออ เออเอา
อะไร
ทำตังค์ตกหรือไงก้มหน้าอยู่นั่นแหละ
ไหนตกตรงไหนตังค์
หาตัง
เอา
มาพูดอะไรอย่างนี้ล่ะหยาบคายนะ
ตก หรือว่าหาเสียตังค์
ก้มหน้าได้ทั้งวัน
โอ
นี่นะครับ
้ยบ้านฉันน่ะฉันมีพิธีการมองกันหมดเลยยังไงยังไงอะ
อืม
ก้มอยู่นั่นเอง
เจ๊ยังไม่พูดอะไรเลยนะ
พอพูดนั่นแหละเจ๊นั่นแหละ
เอ้ย พระรู้เรื่องหมด
อะไรพูดดีๆนะครับ
เออตีบอกให้พูดกันดีๆเห็นไหม
ก็เฮ้ยพระให้น้องเขาพูด
พระอีกแล้ว
สั่งการ พิธีที่แท้จริงเนี่ย
ไม่รู้เรื่องดีๆเล
ชีวิตจริงก็เกิดขึ้นกันหมด
ย
เรารู้เรื่องเลยอะไรคืออะไรนะพระสงฆ์แอบบอกกับเราหมด